วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกันเป่าเฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยในวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับนับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่วันนี้เป็นปีใหม่ของคนไทยทั้งประเทศดังนั้นแล้วสิ่งที่เดินหน้าประเทศไทยในวันนี้โดยผมบัญชาจุนเชเวศนั้น ถือเป็นตัวแทนของรายการเดินหน้าประเทศไทย มาที่นี่จังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้พบกับมุมมองที่น่าสนใจตลอดจนการชี้แนะสำหรับการที่จะใช้สติ ดำเนินชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศก็ตามนะครับวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือพระอาจารย์ววชิระเมธีที่คนไทยนั้นเคารพนับถือนั่นเองครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ครับ อย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปครับวันนี้คือหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าปีที่แล้วคนไทยอยู่ในวังวนแห่งความไม่เข้าใจ
อืม อืม
ความชิงดีชิงเด่นหรือการเอารัดเอาเปรียบหรือการไม่ได้ใช้ชีวิตให้ถูกต้องตามตำนองของธรรมที่สุดแล้วก็เลยเกิดปัญหาในบ้านเมืองหลายอย่างพระอาจารย์มองเห็นอะไรบ้างครับ
พระอาจารย์มองว่า เมืองไทยนี่นะ ธรรมชาติเขาใจดีกับเราเป็นพิเศษ
ครับ
นะเขาจัด แม่น้ำ ขุนเขาสายหมอกดอกไม้ แล้วก็ผืนดินอุดมเหมาะสำหรับการปลูกข้าว
ครับ
นะ คุณโยมลองคิดถึงต้นทุนทางธรรมชาติทางภูมิศาสตร์เหล่านี้สิ
ครับ
ว่า ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีเกิดขึ้น ประเทศนี้นะเป็นที่อิจฉาของใครต่อใครในภูมิภาคนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ถูกครับ
แต่แล้วทำไมอ่ะท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรท่องเที่ยวที่ดีถึงขนาดนี้แต่แล้วทำไมเราไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับ
ถึงขนาดมีนักวิชาการบางคนเรียกช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าเป็นทศวรรษแห่งความมืดมน
อืมครับ
นะทำไมมันเป็นอย่างนั้นพระอาจารย์คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุปัจจัยสองสามเรื่อง
ครับ
ที่มันทำให้เราเนี่ยมาเสียเวลากับความขัดแย้งระหว่างคนไทยด้วยกันเองในชาติ
อืม
ประการหนึ่งนั่นก็คือ พื้นฐานเลยพระอาจารย์ว่าความยากจน
ครับ
นะความยากจนนี่เป็นเรื่องใหญ่ของบ้านของเมืองเรา ถ้าเรายังแก้เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย จะมีปัญหาในทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะก็คือ ช่องว่างทางเศรษฐกิจนั้นมันสูง
ครับ
ที่รวยก็รวยจนล้นจริงๆนะตอนนี้นะ
ถูกครับ
ที่จนก็นับมันก็จนกรอบลงไป
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเรื่องความยากจน พระอาจารย์มองว่าเมืองไทยมันเหมือนเหมือนเจดีย์องค์หนึ่ง
ครับ อืม
ถ้าฐานเจดีย์ไม่เข้มแข็งนะ ยอดสุดอยู่ไม่ได้
ครับ
ที่ผ่านมาเราพยายามเหลือเกินที่จะปฏิรูปส่วนบนคือส่วนยอดสุด
ครับ
พยายามที่จะแก้ไขยอดฉัตรของเจดีย์
ครับ
แต่เราไม่ได้ดูรากไม่ได้ดูฐานของเราเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปร่างรัฐธรรมนูญกี่ฉบับก็ตามนะแต่ถ้ามันหยิบจับสัมผัสอะไรไม่ได้สำหรับชนชั้นล่าง
ครับ
หรือพี่น้องชาวรากหญ้านะการปฏิรูปเหล่านั้นพระอาจารย์บอกได้เลยว่าไม่สำเร็จ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเราทดลอง กับรัฐธรรมนูญมาแล้วกี่ฉบับ
อืมหลายฉบับมาก
ใช่ไหมหลายฉบับมาก
ฮะ
แต่พอมันไม่ถึงพี่น้องชาวบ้านซึ่งเขาหยิบจับสัมผัสไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันก็แก้ได้แค่ส่วนบนและสุดท้ายการเมืองซึ่งแทนที่จะเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่จริงๆมันกลายไปเป็นเรื่องของขั้วอำนาจไม่กี่ขั้ว
อืม ครับ
ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไปเล่นเก้าอี้ดนตรีแห่งอำนาจเท่านั้นเอง
อืม
ฉะนั้นอยากจะฝากไว้เลยว่าเราจะต้องมองภาพรวมและช่วยกันทำยังไงให้รากฐานทางเศรษฐกิจของบ้านนี้เมืองนี้นะมันเข้มแข็ง
ครับ
ให้คนยากคนจนนั้นได้รับผลประโยชน์จากการปฏิรูปเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆและประเด็นที่สองก็คือ
ครับ
เรื่องของ การเมือง
การเมือง
ซึ่งเรายังบริหารจัดการอำนาจไม่ลงตัวสักที
ครับ
เราเรามีการบริหารจัดการเงินการบริหารจัดการทางเศรษฐกิจการบริหารจัดการบริษัทการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล
ครับ
ทฤษฎีบริหารพูดไว้เยอะมาก
ถูกครับ
แต่เราลืมไปหรือเปล่า เราลืมบริหารจัดการอำนาจ
อืม
หลายปีมานี้มีหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งดังมากในเวทีโลก
ครับ
ชื่อ The Art of Power
อืม
ศิลปะแห่งอำนาจ
ครับ
นะนิพนธ์โดยท่านติชนัทฮันผู้นำทางจิตวิญญาณระดับโลก
ครับ
หนังสือเล่มนี้นี่ว่ากันว่าแม้กระทั่งผู้นำในทำเนียบขาวก็ยังต้องอ่าน
อืม
อาตมาภาพคิดว่าชนชั้นนำไทยอาจจะต้องมาพูดถึงเรื่อง การบริหารจัดการอำนาจ
ครับ
ที่ผ่านมานั้นเราพยายามที่จะเข้าสู่อำนาจครั้นได้อำนาจปั๊บเราก็คิดว่าอำนาจคือความสำเร็จ
ครับ
แท้ที่จริงในทางธรรมะอำนาจไม่ใช่ความสำเร็จอำนาจเป็นดังหนึ่งเครื่องมือที่คุณจะใช้ในการสร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนเท่านั้น
ครับ
ถ้าเราคิดว่าอำนาจคือความสำเร็จพอเราเข้าไปถึงอำนาจปั๊บเราก็อยู่กับอำนาจ แล้วก็ใช้อำนาจนั้นไม่เป็น
ครับ
นะใช้อำนาจนั้นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ พวกพ้องไม่กี่คน
ครับ
ฉะนั้นทุกๆครั้งที่คุณบริหารจัดการอำนาจไม่เป็นอำนาจนั้นเป็นพิษ
อืม
อำนาจนั้นเป็นพิษทันที
ครับ
ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่ายศทรัพย์อำนาจ
อืม
คือโอกาสในการทำดี
ครับ
ไม่ใช่เป้าหมายในตัวมันเอง อันนี้สำคัญมาก
อืม ครับ
นะใครที่กำลัง วางแผนที่จะ วางโครงสร้างของบ้านนี้เมืองนี้พระอาจารย์เจริญพรเลยว่า เราต้องดูกันเรื่องบริหารจัดการอำนาจให้เกิดสมดุลให้ลงตัวให้เสาทุกเสานั้น เกิดการถ่วงดุลกันอย่างเหมาะสม
ครับ
ถ้าเราแก้เรื่องนี้ไม่ได้ นะปัญหาทางการเมืองจะยังคงอยู่ต่อไป
ครับ
และที่สำคัญเราต้องช่วยกันบอกพี่น้องเราชาวไทยว่าอำนาจ ไม่ใช่เพื่ออำนาจ
ครับ
แต่อำนาจต้องเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน
ครับ
ถ้าทำได้อย่างนี้การเมืองก็จะเข้าที่เข้าทางสักทีหนึ่ง
อืม
และประเด็นต่อมาคือกฎกติกามารยาทในทางการเมือง
ครับ
อยากให้ ช่วยกันทำให้ได้มาตรฐานสากล
อืม
นะ
ครับ
ทุกวันนี้เราพยายามจะทำฉบับไทยๆแต่ถ้าไทยเกินไปเนี่ยเวลาเราไปต่างประเทศมันก็อายเขา
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปรับให้มีความเป็นไทยและมีความเป็นสากลในสัดส่วนที่พอเหมาะพอสม
ครับ
นะถ้าไม่แก้เรื่องกฎกติกามารยาทให้ได้มาตรฐานสากล ใครเข้ามาก็ต้องมาแก้แล้วเชื่อไหม
อืม
เราก็เสียเวลา กับเรื่องลายลักษณ์อักษรเหล่านี้เขาเรียกว่าเสียเวลาแก้โครงสร้างกันไม่จบไม่สิ้น
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยไม่ทันให้ได้ใครได้เข้าไปอยู่นะ
อืม
เกินสามเดือนหกเดือนไม่ทันสักทีไปถึงไปรื้อเสาก่อน
ครับ
ฉะนั้นจะต้องแก้เรื่องโครงสร้างอำนาจให้ดีให้นิ่ง
อืม
และที่สำคัญต้องได้มาตรฐานที่นานาอารยประเทศยอมรับได้
ครับ
อีกประการหนึ่งก็คืออยากจะชี้ชวนให้เราเนี่ยปฏิรูปจิตสำนึก
ปฏิรูปจิตสำนึก
เจริญพร
ครับ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าคุณไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาใหญ่ๆอะไรได้หรอกถ้าคุณยังมีชุดความคิดในชุดเดียวกับที่มันก่อให้เกิดปัญหา
โอ้ครับอืม
ใช่ไหมคุณโยม
ครับ
คือชุดความคิดแบบไหนที่ทำให้เราทะเลาะกัน
อืม
ขัดแย้งกันแล้วก็แตกสามัคคีกันร้ายสุดคือโกรธเกลียดชิงชังระหว่างคนไทยด้วยกันเองนะ
ครับ
ถ้าเรายังคงใช้ชุดความคิดแบบเดิมกลุ่มคนเดิมๆมาหาวิธีออกจากเขาวงกตนี้ไม่สำเร็จ
อืม
ฉะนั้นมันต้องการการคิดใหม่อย่างสิ้นเชิง
ครับ
นะทำยังไงเราจะคิดใหม่อย่างสิ้นเชิง
อืม
ทางออกจากพระอาจารย์คือ คิดถึงตัวเองให้น้อยที่สุด
คิดถึงตัวเองให้น้อยที่สุด
ถูกต้องแล้วเอาประเทศไทยนั้นขึ้นตั้งเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุด
ครับ
ที่เราจะมุ่งไปกัน
อืม
นะแต่ที่ผ่านมาเราคิดอะไรมันไม่พ้นตัวเอง
ครับ
จะทำอะไรก็ต้องถามว่าแล้วฉันจะได้เท่าไหร่
อืม
ถ้าคิดอย่างนี้นะคุณปฏิรูปประเทศนี้ไม่ได้หรอก
ครับ
คุณต้องคิดว่า คนส่วนใหญ่จะได้อะไร
ครับ
คนรุ่นหลังที่จะตามมา เราจะมอบมรดกอะไรไว้ให้เขา
ครับ
ไม่ใช่คิดแต่ว่าแล้วฉันจะมีส่วนแบ่งยังไงฉันจะแชร์เรื่องนั้นฉันจะแชร์เรื่องนี้ได้ยังไง เอาฉันออกไปได้ไหม
ครับ
เอาตัวฉันของฉันออกไปได้ไหมเหลือแต่ประเทศไทยทั้งประเทศ
อืม
ถ้าเราไม่สามารถถอดถอนตัวเองออกจากกองผลประโยชน์ทั้งหลาย
ครับ
การปฏิรูปไม่สำเร็จเลย
ครับ
อยากจะพูดว่าส่วนไหนๆก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าส่วนรวม
อืม
ทำยังไงคนไทยจะคิดกันอย่างนี้ทั้งประเทศ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งที่พระอาจารย์มองคือคอร์รัปชัน
คอร์รัปชันอืม
ต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้
ครับ
เมื่อวานอาตมาภาพอ่านข่าว ฮ่องกง นะเพิ่งจับผู้บริหารทั้งคนติดสินบนคนรับสินบน นะ
ถูกครับ
ขังคุก
อืม
เจอกันไปคนละห้าปีเจ็ดปี
ครับ
และล่าสุดสีจิ้นผิง
อืมฮึ
โอ้โหปีที่ผ่านมานี่จับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถูกครับ
บังเอิญว่าปีนี้กลางปีพระอาจารย์ไปจีน
ครับ
นะเครื่องบินนี่เรียกว่าดีเลย์ทั้งประเทศแล้วไม่มีกำหนด เพราะอะไรเพราะเขาสั่งงดบินทั้งหมด
อ่า อืม
เขากลัวว่าผู้บริหารระดับพี่เบิ้มของประเทศคนหนึ่งซึ่งสีจิ้นผิงสั่งจับจะออกจากนอกประเทศ
อืม อ๋อ
เขาไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าในจีนมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่เท่าไหร่
โอ้ครับ
สิ่งที่เขาแคร์คือต้องจับหัวโจกให้ได้
ครับ
และนั่นเป็นเหตุให้นโยบาย ต่อต้านคอร์รัปชันของเขาได้ผล
อืม
ทีนี้พอแก้ตรงนี้ได้ผล ยุโรปอเมริกาก็ยินดีที่จะ shake hand
อืม
ทำมาค้าขายกับคุณ
ครับ
เห็นไหม
อืม
ถ้าแก้เรื่องคอร์รัปชันได้เราไม่ต้องมาเสียต้นทุน กับเบี้ยบ้ายรายทางเยอะแยะพวกนี้ให้มันสูงเกินจริง
อืม ครับ
นะเดี๋ยวนี้นี่ถ้าคุณโยมไปเมืองนอกบางทีฝรั่งเรียกเมืองไทยไม่ใช่ไทยแลนด์นะ
ก็เรียกว่า
ไทเป
ไทเป
จะทำธุรกิจกับคนประเทศนี้ ต้องจ่าย
จ่าย โอ้
ถ้าไม่จ่าย
ฮะ
นะ คุณทำอะไรลำบากมาก
ครับ
มันเสียชื่อเสียงไหม
อืมฮึ
เป็นเรื่องที่เสียชื่อเสียงมาก
ครับ
ฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่พระอาจารย์ห่วงและพระอาจารย์เชื่อมั่นว่าคนไทยหลายต่อหลายคนก็ห่วงเรื่องนี้
ครับ
เราแก้เรื่องคอร์รัปชันไม่ได้เราจะไปข้างหน้าไม่ได้
ครับ
เราจะเหมือนโคลนติดล้อ
อืมฮึ
คุณจะติดลมอยู่อย่างนี้นะชั่วนาตาปีคุณขยับไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
ในขณะที่ต้นทุนทางธรรมชาติต้นทุนสิ่งแวดล้อม
อืม
ต้นทุนคนที่จิตใจดีงาม
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยที่ไหนก็อิจฉา
ถูกครับ
แต่ว่าคอร์รัปชันคือมะเร็ง
อืม
ที่ทำให้เรานั้นติดลม
ครับ
นี่แหละสามสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระอาจารย์ห่วง
อ่า
และอยากเจริญพรเชิญชวนพี่น้องเราชาวไทยว่า
ครับ
ปีใหม่นี้มาช่วยแก้เรื่องเหล่านี้กัน
อืมครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่พระอาจารย์ววชิระเมธีได้ให้ไปถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการที่คนไทยต่อไปนี้จะดำเนินชีวิตจะช่วยกันแก้ปัญหาและแก้ไขทุกวิกฤตการณ์ในอดีตที่สั่งสมกันมาเพื่อเป็นแนวทางในอนาคตแต่ทั้งหมดจะทำได้ก็คนไทยต้องเปิดวิธีคิดความเข้าใจซึ่งกันและกันและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือมงคลพรอันประเสริฐจากท่านววชิระเมธีถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเช่นกันพระอาจารย์ครับอยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวกับคนไทยทั้งประเทศในการที่จะดำเนินการกิจการแก้ไขปัญหาร่วมกันควรจะมีพรและมงคลอันประเสริฐอะไรบ้างครับ
ก็อยากจะฝากพรสี่ประการซึ่งเป็นดังหนึ่งกำลังภายใน
ครับ อืม
ที่จะทำให้สังคมไทยของเรานั้นเข้มแข็ง
ครับ
เพราะสังคมไทยนั้นถ้าเปรียบเป็นคนไทยคนหนึ่งนะ
อืม
ตอนนี้อ่อนแอขี้โรคสามวันดีสี่วันไข้เหลือเกิน
ครับ
มีธรรมชุดหนึ่งซึ่งถ้าใครปฏิบัติจะทำให้แข็งแรง หนึ่งขอให้มีกำลังปัญญา
ครับ
อยู่ร่วมกันด้วยเหตุด้วยผล
อืม
นะถ้าเราอยู่กันด้วยเหตุด้วยผล เราก็จะสามารถอยู่กับคนที่แตกต่างหลากหลายได้อย่างมีความสุข
ครับ
สองกำลังความเพียรเชื่อมั่นในมันสมองสองมือของมนุษย์
ครับ
อย่าไปเสียเวลากับบนบานศาลกล่าวขุนขลังขมังเวท นะแล้วก็ ฤทธาปาฏิหาริย์บรรดามีหลายปีมานี้เรานี่เชื่อกันเหลือเกินนะมาจมมาติดอยู่ในเรื่องของโชคชะตาราศี เดี๋ยวนี้บางดีไม่ดีบริหารประเทศชาติเนี่ยเราไม่รู้ว่าผู้นำบริหารหรือบางทีอาจจะเป็นโหราจารย์บริหารก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหม
ถูกครับ
ฉะนั้นอยากให้เราช่วยกันฉุกคิดนิดหนึ่งว่าเชื่อมั่นศรัทธาในสติปัญญาของมนุษย์
ครับ
แล้วอยากให้เลิกอ้างกันทีว่าเรานี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงการคิดอย่างนี้นะมันทำให้เราประมาท
ครับ
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงคือสติปัญญาของมนุษย์
อืม
และสามกำลังของความสุจริต
ครับ
นะไม่โกงเอง
อืม
ไม่ส่งเสริมให้คนอื่นโกง
ครับ
ไม่เห็นดีเห็นงามกับการโกงทุกทุกรูปแบบ
ครับ
ในอนาคตถ้าลูกหลานของเราอยากรู้จักว่าคอร์รัปชันหน้าตาเป็นยังไงบอกเขาว่าไปดูในพิพิธภัณฑ์
ครับ
อย่าให้มาอยู่ในวิถีชีวิตของเราคนไทย
ครับ
กล่าวอย่างสั้นที่สุดพลังประการที่สามก็คือพลังความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส
ครับ
นะอยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้ว่าอย่ายอมให้คอร์รัปชันกลายเป็นวัฒนธรรม
ครับ
ประการที่สี่กำลังสามัคคี
อืม
ขอให้เรารู้รักสามัคคีลดตัวเองลงให้ต่ำๆ
อืม
ช่วยกันทำประเทศไทยให้สูงๆนะถ้าได้อย่างนี้แล้วก็ประเทศนี้เข้มแข็งตลอดปีแน่นอน
ครับ ครับ กราบนมัสการลาพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ท่านผู้ชมครับ นี่คือวันปีใหม่ของคนไทย หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการที่ได้มาสนทนาธรรมและวิธีคิดใหม่กับท่านพระอาจารย์ววชิรเมธีถือว่าเป็นทั้งแนวทางเป็นทั้งโอกาสเป็นทั้งแสงสว่างที่ไม่ใช่ปลายแต่อยู่ที่หน้าอุโมงค์แล้วที่จะทำให้คนไทยทุกคนนั้นพร้อมใจกันที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่นคงยั่งยืนมีความสุขและเข้าถึงความสุขอย่างสมดุลอย่างแท้จริงในประเทศไทย และในฐานะตัวแทนเดินหน้าประเทศไทยขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จความยั่งยืนตลอดจนมีอนาคตที่รุ่งเรืองสดใสและเข้าใจกันมากขึ้นเพื่อประเทศไทยต่อไปสวัสดีปีใหม่ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ